เครือข่ายสลัมสีภาคนะคะได้เคลื่อนขบวนล่าสุดมาที่หน้ากระทรวงคมนาคมนะคะโดยแบ่งขบวนออกเป็น2ส่วนนะคะส่วนหนึ่งปักหลักที่กระทรวงคมนาคมซึ่งอยู่ตรงข้ามกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเพื่อที่จะรอพบกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเพื่อที่จะยื่นหนังสือในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยที่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เช่นที่ดินคลองโยงนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการจัดตั้งสหกรณ์ด้วยนะคะแต่อีกส่วนหนึ่งค่ะเดินทางไปที่องค์การสหประชาชาติหรือ UN นะคะเพื่อที่จะ ยื่นข้อเรียกร้องนะคะให้ติดตามความคืบหน้าของนโยบายรัฐบาลนะคะในการที่จะให้สิทธิขั้นพื้นฐานของที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะและก็ตลอดทั้งวันค่ะได้มีการเคลื่อนขบวนไปหลายที่รวมทั้งกรุงเทพมหานครและกระทรวงคมนาคมด้วยนะคะมีหลากหลายข้อเสนอเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยค่ะและแน่นอนว่าเฉพาะกรุงเทพมหานครยื่นไป 15 ข้อด้วยกันและถือเป็นทิศทางที่ดีนะคะที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตอบรับโดยเฉพาะประเด็นที่จะให้ผู้มีรายได้น้อยได้เข้าถึงที่อยู่อาศัยอย่างเช่นห้องเช่าราคาถูกนั่นเองค่ะ ไล่เลียงนะคะตัวแทนเครือข่ายสลัมสีภาคทั่วประเทศและภาคีเครือข่ายนัดรวมตัวกันที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะเพื่อร่วมกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันที่อยู่อาศัยโลกปี 2566 โดยปีนี้เริ่มที่กรุงเทพมหานครเพราะถือเป็นเขตปกครองที่มีจำนวนแรงงานกลุ่มคนจนผู้มีรายได้น้อยมาอาศัยขับเคลื่อนเมืองจำนวนมากนะคะและประสบปัญหาการเข้าถึงที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยหากนำร่องนโยบายแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ที่เมืองหลวงก็จะเป็นโมเดลสำคัญในการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยในเขตเมืองในภูมิภาคต่างๆรวมไปถึงชนบทต่อไปค่ะ สำหรับข้อเรียกร้องสำคัญทั้งหมดมี 15 ข้อนะคะยกตัวอย่างเช่นให้กรุงเทพมหานครเป็นหน่วยงานในการขอใช้ที่ดินสาธารณะและที่ดินของหน่วยงานกรุงเทพมหานครนะคะเพื่อให้ชุมชนจัดสร้างที่อยู่อาศัยอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยมีโครงการบ้านมั่นคงของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเข้ามาสนับสนุนค่ะ2นะคะกรุงเทพมหานครต้องหยุดการใช้กฎหมายปว 44 ที่ริดรอนสิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรมเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของประชาชนด้วยนะคะ 3. ให้มีมาตรการที่ชัดเจนให้ชุมชนสามารถปรับปรุงสร้างความมั่นคงการอยู่อาศัยในที่ดินเดิมได้ 4. ในกรณีชุมชนที่ไม่สามารถอยู่ที่ดินเดิมได้ให้กรุงเทพมหานครขอใช้ที่ดินสาธารณะในเมืองเพื่อเป็นพื้นที่รองรับการย้ายไปสร้างชุมชนใหม่ 5. ให้กรุงเทพมหานครสนับสนุนและสำรวจชุมชนที่อาศัยในพื้นที่สาธารณะริมคลองในเขตกรุงเทพมหานครร่วมกับภาคีองค์กรชุมชนภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและให้ชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครสามารถจดแจ้งชุมชนได้เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยและแรงงานที่ใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานครได้เข้าถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตพื้นฐานค่ะและที่สำคัญนะคะคือ การให้มีนโยบายเก็บภาษีแบบรายแปลงย่อยตามการอยู่อาศัยจริงรวมถึงต้องการสนับสนุนจากกรุงเทพมหานครในการอำนวยการจัดสร้างที่อยู่อาศัยในโครงการบ้านมั่นคงและการพัฒนาสาธารณูปโภคด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะคือให้มีการดำเนินการนำร่องห้องเช่าราคาถูกจึงต้องการสนับสนุนจากกรุงเทพมหานครในการสร้างรูปธรรมที่อยู่อาศัยห้องเช่าราคาถูกให้หลากหลายรองรับผู้เช่าในเขตเมืองและสอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาที่อยู่อาศัยเช่าราคาถูกสำหรับคนเริ่มต้นทำงานของกรุงเทพมหานครค่ะด้านนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมทั้งรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่เกี่ยวข้องนะคะได้ออกมาพบกับเครือข่ายสลัม4ภาคค่ะพร้อมทั้งตอบรับข้อเรียกร้องที่เสนอทั้ง15ข้อด้วยค่ะ
เรื่องห้องเช่าราคาถูกนะบางทีพวกเราต้องการห้องเช่าราคาถูกเพื่อ ประคองไปก่อนยังไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นรูปธรรมหรือว่าถาวรเดี๋ยวเราจะรวบรวมเรื่องห้องเช่าราคาถูกให้ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยอาจจะสร้างพื้นที่บนพื้นที่อาจจะเป็นของกทมเองหรือของหน่วยงานอื่นแล้วก็จัดให้เรามีห้องเช่าราคาถูกเพื่อพวกเราที่ยัง อ่อนแอยังเปราะบางอยู่เนี่ยมาอยู่กันชั่วคราว แล้วพอเข้มแข็งขึ้นก็ไปหาที่อยู่ที่ถาวรต่อไปนะครับ
ขณะที่บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาภาคประชาชนได้เคลื่อนขบวนไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วยนะคะเพื่อแสดงออกในการเรียกร้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับค่ะโดยให้เลือกตั้งสสร 100% นะคะกำหนดสิทธิสวัสดิการขั้นพื้นฐานต่างๆรวมถึงที่อยู่อาศัยที่จะต้องเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนเข้าถึงอย่างเป็นธรรมและเท่าเทียมในรัฐธรรมนูญค่ะจากนั้นค่ะเคลื่อนขบวนไปที่กระทรวงคมนาคมนะคะเพื่อติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาที่ดินชุมชนริมทางรถไฟและเคลื่อนขบวนมาที่ องค์การสหประชาชาติหรือว่า UN นะคะเรียกร้องให้ UN และ UN Habitat นะคะยืนเคียงข้างกับองค์กรและผู้คนทุกแห่งทั่วโลกที่เรียกร้องความรับผิดชอบจากรัฐบาลในการปฏิบัติตามหลักสิทธิขั้นพื้นฐานด้านที่อยู่อาศัยเพื่อให้ทุกคนที่มีที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคงเพียงพอและปลอดภัยและรอพบนายธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรณีปัญหาที่ดินที่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยค่ะ จะเห็นนะคะว่าวันนี้มีหลากหลายกรณีหลากหลายข้อปัญหาเกี่ยวกับที่ดินที่อยู่อาศัยนะคะแต่ว่าปัญหาเร่งด่วนปัญหาหนึ่งนะคะที่ดูจะมีความคืบหน้าอย่างมากหลังการตอบรับของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ก็คือเรื่องห้องเช่าราคาถูกเพื่อผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะที่จะทำให้ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานในที่อยู่อาศัยได้ค่ะและตอนนี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คืออาจารย์รองศาสตราจารย์บุญเลิศวิเศษปรีชานะคะอาจารย์ประจำคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หนึ่งในผู้ที่ทำการสำรวจนะคะเรื่องของคนจนเมืองแล้วก็ที่เกี่ยวกับข้องกับที่อยู่อาศัยของคนจนด้วยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ เริ่มต้นประเด็นถ้าพูดคุยกับอาจารย์ก็คงอยากจะให้อาจารย์เนี่ยได้ฉายภาพความสำคัญนะคะว่าเรื่องของห้องเช่าราคาถูกทำไมถึงเป็นประเด็นสำคัญเร่งด่วนที่รัฐบาลรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือแม้แต่เขตปกครองพิเศษอย่างกรุงเทพมหานครต้องให้ความสำคัญนะคะอาจารย์
ผมอยากจะเรียนว่ากลุ่มผู้เช่าที่อยู่อาศัยราคาถูกนั้นเป็นกลุ่มคนที่ถูกมองข้ามมาโดยตลอดที่ผ่านมาเวลารัฐอุดหนุนที่อยู่อาศัยเนี่ยรัฐมักจะอุดหนุนด้วยการส่งเสริมให้คนไปกู้ธนาคารแล้วก็ไปผ่อนบ้านแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองซึ่งฟังดูเหมือนดีนะครับแต่ว่าการช่วยเหลือในลักษณะนั้นเนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่จะได้ประโยชน์คือกลุ่มคนที่มีรายได้ประจำค่อนข้างเป็นคนมีฐานะปานกลางแต่คนที่มีรายได้น้อยจริงๆและคนที่ประกอบอาชีพในภาคเศรษฐกิจนอกระบบซึ่งไม่สามารถกู้ธนาคารได้เขาไม่สามารถจะเป็นเจ้าของได้หรือเขาอยากจะกู้และผ่อนเนี่ยในระยะยาวก็จะเป็นภาระเรื่องดอกเบี้ยในระยะยาว
ค่ะ
ดังนั้นกลุ่มคนที่เป็นผู้มีรายได้น้อยจริงๆจึงไม่ได้ประโยชน์ดังนั้นถ้าจะได้ประโยชน์กว่าก็คือคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาเช่าที่อยู่อาศัยราคาถูกซึ่งมีคุณภาพไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยทำอย่างไรที่จะให้เขาเช่าที่อยู่อาศัยราคาถูกด้วยในคุณภาพที่ได้มาตรฐานของที่อยู่อาศัยด้วยทุกวันนี้ในเมืองเรามีนะครับที่อยู่อาศัยราคาถูกแต่เป็นห้องแบ่งเช่าเล็กๆมากๆห้องน้ำแทบจะไม่พอนะอยู่กัน10ห้องแต่มีห้องน้ำห้องเดียวอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยการหันมาสนใจคนกลุ่มนี้ผมจะเรียกว่ากลุ่มผู้เช่าเนี่ยเป็นคนที่ถูกมองข้ามมาโดยตลอดครับผม
ค่ะอาจารย์คะเมื่อพูดถึงเนี่ยอย่างกรุงเทพมหานครก็ตอบรับว่าจะใช้พื้นที่สาธารณะของกรุงเทพมหานครน่าจะเดินหน้าได้ทันทีเนี่ยค่ะตรงนี้ถือเป็นทิศทางที่ดีไหมหรือว่าถ้าหากว่าจะผลักดันให้ห้องเช่าราคาถูกที่มีคุณภาพและทุกคนเข้าถึงเอื้อมถึงได้อย่างเป็นธรรมเนี่ยค่ะควรจะต้องผลักดันยังไงอะคะอาจารย์
อันดับแรกคือผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนด้านวิธีคิดเชิงนโยบายที่สำคัญที่แต่เดิมเรามีแต่อุดหนุนให้คนเป็นเจ้าของแล้วก็ผมจะพูดไปต่อเนื่องคือการเป็นเจ้าของเนี่ยจะยิ่งส่งเสริมให้คนเก็งกำไรและเก็งกำไรจะทำให้ราคาที่อยู่อาศัยสูงขึ้นแต่ว่าการที่ทำให้ทุกคนมีผู้เช่า เช่ากันอย่างมีความมั่นคงเนี่ยก็จะแก้ไขปัญหาได้นะครับซึ่งผมคิดว่าถ้ากรุงเทพมหานครที่ผมก็ได้อยู่ตอนที่ผู้ว่าชัชชาติตอบรับนะครับผมก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญถ้าดำเนินการได้จริงๆเช่นแทนที่เราจะสร้างแล้วก็หาคนมากู้แต่เราสร้างแล้วบอกว่าคนมีรายได้น้อยมาอยู่จ่ายค่าที่อยู่อาศัยในราคาถูกจนกระทั่งคุณมีคุณภาพดีแล้วมีรายได้ดีแล้วไม่อยากอยู่แล้วมีกำลังที่จะซื้อขยายออกอันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนทางด้านวิธีคิดที่สำคัญนะครับซึ่งผมคิดว่าอุปสรรคสำคัญเนี่ยมี2เรื่องนะครับก็คือ1ถ้าโครงการที่ทำเนี่ยอยู่ชานเมืองก็จะไม่ตอบโจทย์กับคนที่มีรายได้น้อยดังนั้นเนี่ย ที่ดินที่อยู่ในเมืองและก็ต้องไม่คิดในเชิงธุรกิจเราก็คาดหวังว่าที่ดินของรัฐจะนำไปใช้ประโยชน์ในแง่นี้นะครับหรืออีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่จะสนับสนุนห้องเช่าที่เอกชนก็ทำอยู่แล้วแต่ไม่ได้มาตรฐานจ่ายเงินอุดหนุนให้เขาบอกว่าคุณต้องทำห้องเช่าให้ได้มาตรฐานและได้รับอุดหนุนจากรัฐนี่คือในประเทศ ที่เป็นรัฐสวัสดิการสังคมในยุโรปทำแบบนี้นะครับก็คือไม่ใช่ว่ารัฐเป็นคนเตรียมเท่านั้นเอกชนก็ทำได้ แต่ว่ารัฐจะช่วยด้วยการอุดหนุนคุณให้คุณปรับปรุงคุณภาพที่ดี แล้วก็ล็อกเอาไว้ว่าคนที่จะมาเช่าต้องเป็นคนผู้มีรายได้น้อย อันนี้มันก็จะตรงกลุ่มเป้าหมายสำหรับผู้มีรายได้น้อยจริงๆครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์บุญเลิศมากเลยนะคะ จะเห็นภาพชัดเบื้องต้นนะคะ ทั้งในส่วนของภาพใหญ่เหตุผลความจำเป็นรวมไปถึงการผลักดันในเชิงนโยบายด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หลังจากนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อทั้งเรื่องนี้นะคะ ความคืบหน้าของฝ่ายต่างๆ รวมทั้งนโยบายข้อเสนอในการแก้ไขปัญหาที่ดินที่อยู่อาศัยของประชาชนในประเด็นต่างๆ ด้วย ซึ่งหลังจากนี้นะคะ ทางเครือข่ายสลัมสีภาคนอกจากจะเคลื่อนขบวนปักหลักที่นี่ หลังจากนี้จะมีการไปรวมตัวกับกลุ่มพีมูฟที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อยื่นนโยบาย 9 ด้านนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องสวัสดิการที่เกี่ยวกับที่ดินที่อยู่อาศัยของประชาชนด้วยค่ะ เรายังคงติดตามเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะ และก็สามารถติดตามได้ทาง The Active นะคะ ได้ตลอดทั้งวันค่ะ
ขอบคุณคุณทัศนีนะคะ ขอบคุณอาจารย์บุญเลิศด้วยนะคะ นั่นก็คือในพื้นที่ค่ะไม่แปลกค่ะคุณผู้ชมเรื่องของที่ดินที่อยู่อาศัย มีปัญหาที่ค่อนข้างซับซ้อนเราจึงเห็นหลายภาคีเครือข่ายออกมาเรียกร้องประเด็นนี้กันอย่างมากมายนะคะ และเหตุผลหนึ่งนะคะที่เราให้ความสำคัญกับคนรายได้น้อยที่จะต้องมีที่ดินที่อยู่อาศัยที่มั่นคง เพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นภาพแล้วนะคะของการกระจุกตัวอยู่ในเมืองหลายคนต้องการจะจับจองพื้นที่ในเมืองนะคะ ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยค่ะ คนกลุ่มนี้นะคะต้องบอกว่าห่างไกลการเป็นเจ้าของบ้านมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าที่ดินที่อยู่ในละแวกใจกลางเมือง มันพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นปัญหาหลักด้วยเหมือนกัน ถ้าเราลองไปดูข้อมูลชุดหนึ่งที่เป็นราคาที่ดินนะคะ อย่างย่านทำเลทองที่นักลงทุนเขามักจะไปกันเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ราคาที่ติดอันดับสูงที่สุดในประเทศเลยนะคะคุณผู้ชมเราไล่มาให้ดูกันเลยนะคะ นี่คือพื้นที่ทำเลทองที่ถือว่าเป็นที่ดินที่แพงที่สุดในประเทศไทยดิฉันเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ ว่าถนนวิทยุ ราชดำริสีลม สาทรเหนือ เพลินจิต ดวงพิทักษ์ ราคาประเมินตอนนี้อยู่ที่ตารางวาละประมาณ 1 ล้านบาทแล้วนะคะ หรือว่าถัดมาไม่ว่าจะเป็นแถวย่านของถนนสารสินนะพระราม 4 อังรีดูนังพญาไทนราธิวาสราคาลดหลั่นกันลงมาอยู่ที่ประมาณตารางวาละ 4-7 แสนบาทนะคะคุณผู้ชมที่อยู่บริเวณนั้นน่าจะเข้าใจดีว่าราคามันแพงขนาดนั้นนะคะคราวนี้พอราคาที่ดินมันถีบตัวสูงขึ้น คนก็ต้องปรับตัวในการใช้ชีวิตค่ะ การสร้างที่อยู่อาศัยก็เหมือนกันทำให้เราเห็นการกระจุกตัวของที่อยู่อาศัยมันหนาแน่นมากขึ้นในเขตเมือง ย่านหรูหราแบบนี้เนี่ยนะคะ มีข้อมูลที่พบด้วยค่ะ จากสำนักงานการพัฒนาชุมชนสำนักพัฒนาสังคมกทมปี 2565 เขาพบว่าในย่านที่มันราคาแพงที่ดินราคาแพงแล้วก็มีการกระจุกตัวของที่อยู่อาศัยราคาแพงๆปรากฏว่ามีชุมชนแออัดมันแทรกอยู่ในนั้นนะแทบทุกเขตเลยนะคะคุณผู้ชมยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เขตวัฒนามีชุมชนแออัดก็คือที่มันเห็นคุณผู้ชมเห็นสีสดที่สุดเนี่ยนะคะชุมชนแออัดในเขตวัฒนาอยู่ที่ประมาณ 22 ชุมชนแออัดแล้วนะคะพอไปที่เขตคลองเตยนะคะก็มีประมาณ8 ชุมชน8 ชุมชนแออัดเขตปทุมวันสีชมพูตรงกลางนี้นะคะมีประมาณ 18 ชุมชนแออัดเขตยานนาวา 14 ชุมชนแออัดค่ะนี่เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าในทุกย่านหรูในเมืองของเราจะมีชุมชนแออัดแทรกตัวอยู่เสมอเลยนะคะส่วนการเติบโตทางเศรษฐกิจที่มากขึ้นเรื่อยๆการก่อสร้างตึกรางบ้านช่องที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้แรงงานเข้ามาปักหลักอาศัยอยู่เป็นเวลานานๆด้วยเหมือนกันนะคะ มีพื้นที่ที่เราจะพบข้อมูลนะคะอย่างปีล่าสุดเนี่ยในปี 2564 รวมๆแล้วกว่า 10,000 คนนะคะเป็นกลุ่มประชากรที่มีรายได้ไม่ได้มากนักนะคะแต่ว่าเขาต้องมาอาศัยอยู่ในย่านที่มีค่าครองชีพสูงแบบนี้สิ่งที่ตามมาเวลาอาศัยนานๆก็ต้องปักหลักอยู่นะคะปักหลักก็ต้องหารายได้กันเพิ่มเติมภาพที่เห็นก็คือการทำอาชีพหาบเร่แผงลอยนั่นเองนะคะหาบเร่แผงลอยเนี่ยก็เลยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเรามีข้อมูลอีกชุดหนึ่งค่ะที่ทำให้เราเห็นว่าท่ามกลางร้านค้าเนี่ยค่ะที่คุณผู้ชมเห็นแต่ละวงเนี่ยนะมันจะมีทั้งร้านค้าตลาดห้างสรรพสินค้าซึ่งเป็นแหล่งอาหารต่างๆของผู้คนแต่แหล่งอาหารของคนจนเมืองในย่านแบบนี้มันหนีไม่พ้นหาบเร่แผงลอยนะคะแฝงตัวอยู่เหมือนกันในทุกชุมชนโดยเฉพาะแคมป์คนงานก่อสร้างแน่นอนหาบเร่แผงลอยก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในแต่ละมื้อได้ไม่น้อยเลย ตัวอย่างเช่นค่ะคุณผู้ชมที่เห็นในภาพก็คือเขตราชเทวีสีเขียวๆตรงนี้มีประชากรประมาณ 67,000 กว่าคนหาบเร่แผงลอยอยู่ที่ประมาณ 573 แห่งพอๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ในคลองเตยเลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยวงใหญ่เลยนะคะอยู่ที่ประมาณ 559 แห่งหาบเร่แผงลอยก็คือ 573 แห่งวงมันใหญ่พอๆกันเลยนะคะไปดูเขตคลองเตยกันบ้างค่ะเขตคลองเตยสีส้มตรงนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าร้านอาหารใน600 กว่าแห่งมีซุปเปอร์มาร์เก็ตมีมินิมาร์ทหาบเร่แผงลอยปาเข้าไป 367 แห่งด้านหนึ่งนี่เป็นช่องทางทำมาหากินของผู้คนนะคะที่มาเปิดร้านเปิดทำเลขายของเพื่อที่จะได้สามารถครองชีพได้นะคะแม้ว่าตอนนี้กรุงเทพมหานครเองก็พยายามจะจัดการเรื่องนี้จัดระเบียบกรุงเทพมหานครแต่ก็ต้องถือว่าเป็นโจทย์ท้าทายอยู่พอสมควรเพราะถ้าเราลองดูข้อมูลในปี 2565 นะคะเราจะพบว่ากรุงเทพมหานครมีหาบเร่แผงลอยอยู่ที่ประมาณ 1,996 แห่ง เยอะไม่น้อยเลยนะคะคุณผู้ชมที่พยายามจะจัดการจัดระเบียบกันอยู่ เป็นโจทย์ท้าทายละค่ะจะทำอย่างไรให้เมืองที่พัฒนาต่อไป ธุรกิจขนาดใหญ่มันโตไปพร้อมกับหาบเร่แผงลอยได้มากน้อยแค่ไหนเป็นโจทย์ของกรุงเทพมหานคร The Active ได้รวบรวมแล้วก็สำรวจข้อมูลเอาไว้นะคะ รอบสวนลุมมีอะไรบ้าง มีหาบเร่แผงลอย มีธุรกิจแบบไหนบ้าง คุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code และเข้าไปอ่านรายละเอียดเรื่องนี้กันได้ด้วยค่ะ